Maximum ของ S S F
อ๋อ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้แต่ไม่เกินสองแสนสมมติผมมีเงินเดือนสักล้านหนึ่งต่อต่อปีนะ
ต้อง ใช่ ใช่
แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสามแสนแต่จริงๆมัน
ใช่
cap ที่สองแสนกูว่าซื้อได้สองแสน
ต้อง
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม
วันนี้เนี่ยที่จะมาแนะนำเป็นสองกองค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกองทุนเราก็จะมีแค่สองกองเนาะก็คือ
S S F
ssf กับตัว rmf ที่ใช้สำหรับลดหย่อนภาษีก็ถ้าเป็นกองทุน
มันเท่าไหร่นะ
ssf เนี่ยก็คือจะเป็น Super Saving Fund ใช่อันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษแต่เป็นชื่อไทยก็คือกองทุนรวมเพื่อการออม
กองทุนรวมเพื่อการออม
ตรงๆใช่
อืม
ง่ายๆเลยอันนี้เนี่ยค่ะเพื่อจุดประสงค์ก็คือส่งเสริมสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยผู้มีอายุเพิ่งเริ่มต้นทำงานแล้วก็ผู้มีรายได้ปานกลางสำหรับบุคคลเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยต้องบอกเลยว่ากองทุนเนี่ยเป็นกองทุนช่วงระยะเวลาหนึ่งแค่ใช้ระยะการออมขั้นต่ำก็คือสิบปีเท่านั้นแล้วก็อีกกองหนึ่งก็คือกอง
อืม
rmf
อืม
ในส่วนของ rmf เนี่ยก็คือ Retirement Mutual Fund นั่นก็คือกองทุนเพื่อการเกษียณกองนี้เนี่ยจะยาวนิดนึงต้องถ่ายถอนตอนอายุห้าสิบห้า
อืม Maximum ของ S S F
อ๋อ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้สมมุติทั้งปีรายได้ทั้งปี
ใช่แต่เอสเอส ถูกต้องซื้อได้ไม่เกิน สองแสน ของกองที่เป็น ssf
อ๋อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้แต่ไม่เกินสองแสนสมมุติผมมีเงินเดือนสักล้านหนึ่งต่อต่อปีนะ
ต้อง ใช่ ใช่
แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสามแสนแต่จริงๆมัน
ใช่
cap ที่สองแสนกูว่าซื้อได้สองแสน
ต้อง ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็น rmf เนี่ยค่ะ
ซื้อ ซื้อไม่ถึงหรอก
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันของรายได้
สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันของรายได้แต่แต่ไม่เกิน
ใช่ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้ล้านหนึ่งเราจะซื้อได้
ครับ
สามแสน
ครับ
แต่ว่ามันสูงขึ้นได้ไปอีกได้แค่ถึง ห้าแสน
อ๋อตัวนี้ได้ห้าแสน
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม